ภูทับเบิกหวิดปะทะชาวบ้านหือต้านไม่ให้เจ้าหน้าที่รื้อรีสอร์ทรุกอุทยาน ภูทับเบิกหวิดปะทะชาวบ้านหือต้านเจ้าหน้าที่จะเข้ารื้อถอนรีสอร์ทรุกอุทยานชัยวัฒน์ชี้คำพิพากษาถึงที่สุดแล้วด้านเจ้าของยันไม่เคยมีหมายศาลมาแจ้ง วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักบริหารอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนำกำลังเจ้าหน้าที่กรมอุทยานรวมกับอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าศพอสิบเอ็ดฝ่ายปกครองตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนธิกำลังกันที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับเบิกเพื่อรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของรีสอร์ทที่รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่อุทยานพื้นที่กว่าหนึ่ง ไร่ ซึ่งจุดนี้เกิดเป็นคดีความเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ศาลมีคำพิพากษาจำคุกจำเลยเป็นเวลา สาม เดือน และรอลงอาญาไว้แต่จำเลยคนเดิมกลับมาบุกรุกซ้ำอีก ซึ่งคดีถือเป็นที่สิ้นสุดแล้ว แจ้งให้รื้อถอนแล้วแต่กลับไม่ยอมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปเจ้าหน้าที่จึงต้องใช้อำนาจตามกฎหมายเข้ารื้อถอนสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว เมื่อเจ้าหน้าที่ถึงหน้าทางขึ้นรีสอร์ทพบว่ามีชาวบ้านนำรถไถเข้ามาปิดทางขึ้นรีสอร์ทเอาไว้และไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปรื้อถอนเจ้าหน้าที่พยายามขอขึ้นไปชี้แนวเขตอุทยานชาวบ้านก็ไม่ยอมกังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและถูกเจ้าหน้าที่กลั่นแกล้งพร้อมกับขอหมายจากศาลในการรื้อถอนเจ้าหน้าที่พยายามอธิบายว่าจุดดังกล่าวคดีสิ้นสุดแล้วและศาลมีคำพิพากษา โดยมีนายชัยวัฒน์เข้าพูดคุยเจรจาพร้อมนำเอาคำพิพากษาเมื่อปี หกสิบ ที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วอ่านให้กลุ่มชาวบ้านฟังซึ่งคำพิพากษาดังกล่าวได้พิพากษาถึงที่สุดแล้วและมีการรื้อถอนไปแล้วเรียบร้อยแต่ชาวบ้านไม่ยอมต้องใช้ความพยายามในการเจรจาแบบละมุนละม่อมเป็นระยะตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจรดเย็น เจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานได้จัดแบ่งกำลังออกเป็นสองชุดชุดแรกอยู่ด้านหน้าชุดที่สองไปด้านหลังชาวบ้านจึงแบ่งกำลังไปต่อต้านทั้งด้านหน้าและด้านหลังเช่นเดียวกันทำให้สถานการณ์ดูตรึงเครียดแต่ไม่มีเหตุรุนแรงใดๆเกิดขึ้น นายปิยวัฒน์แซ่เถากล่าวว่าแปลงที่ถูกดำเนินคดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นของรายอื่นไม่ได้เกี่ยวกับพื้นที่ของตนเลย ส่วนแปลงที่ถูกจับเมื่อปีที่แล้วไปนั้นเป็นแปลงของตนที่ให้แฟนเป็นคนทำตอนนี้คดีอยู่ในชั้นอัยการยังไม่ได้ส่งฟ้องศาลตนได้ร้องขอไปทางอุทยานว่าถ้ายังไงก็รอให้ศาลเขาตัดสินก่อนว่ายังไง นายปิยวัฒน์กล่าวต่อว่าถ้าศาลยืนว่าบุกรุกเขตอุทยานตนจะถอยออกมาและรื้อออกให้เพราะตั้งแต่อุทยานประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางเจ้าหน้าที่ไม่เคยมีหนังสือมาแจ้งและไม่เคยมีเจ้าหน้าที่มาแจ้งเลยว่าที่ดินของตนอยู่ในเขตอุทยานตนจึงไม่ยอมรับว่าตรงนี้เป็นเขตอุทยาน นายปิยวัฒน์กล่าวอีกว่าตนใช้พื้นที่ทำการเกษตรเรื่อยมาแต่จะมีการพักเป็นบางปีหรือสองปีแล้วก็มาถางแล้วทำใหม่กระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เปลี่ยนอาชีพจากการเกษตรมาทำเป็นที่พักโฮมสเตย์ให้ลูกค้าได้เข้าพักเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวจนกระทั่งปัจจุบัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงเย็นเจ้าหน้าที่กรมอุทยานได้ถอนกำลังกลับที่ตั้งโดยสามารถรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างได้บางส่วนคาดว่าน่าจะมีการหารือเพื่อหาแนวทางเข้ารื้อถอนอีกครั้ง